บริเวณส่วนยอดนะครับผมส่วนยอดที่เราฉีดไปแล้วมันเหี่ยวกุ้นหายไปเลยนะครับผมแล้วพอเขาฟื้นตัวครับผมเขาก็จะแตกยอดออกมาใหม่อีกสามช่อนะครับผมนี่สามยอดแบบนี้สวัสดีครับพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับคลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมพอดีมีเพื่อนๆใน YouTube ท่านหนึ่งนะครับผมถามพี่โตมาบอกว่า สรุปแล้วยาฆ่าหญ้ากูลโฟซิเนตที่เรา ฉีดโดนมันสำปะหลังนะครับผม มันจะทำให้มันสำปะหลังเนี่ยเป็นยังไงบ้างเมื่อวันเวลาผ่านไปเนี่ยเขาจะแตกยอดใหม่ไหมเขาจะตายลงในคลิปนี้พี่โตก็เลยถ่ายเป็นคลิปวิดีโอ ล่าสุดมาให้ทุกคนได้ดูนะครับผมเพราะว่าคลิปวิดีโอที่ที่พี่โตลงไปเมื่อ เมื่อครั้งครั้งที่แล้วครับผมมันเป็นคลิปวิดีโอที่พี่โตถ่ายไว้ค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับผมก็คือใช้เวลา ถ่ายไว้นานมากๆแล้วนะครับผมแต่ว่าเพิ่งจะมีโอกาสได้ลงให้ทุกคนได้ดูนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมเป็นคลิปวิดีโอใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมที่พี่โตเพิ่งจะถ่ายทำสดๆร้อนๆเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะพามาดูนะครับผมว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากต้นนี้ก่อนเลยนะครับผมเนี่ยต้นนี้ นะครับผม นี่ให้เห็นชัดๆเลยร่องรอยที่ยังคงหลงเหลือให้เห็น ของฤทธิ์ยากูลโฟซิเนตนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นี่นะครับผมยอดที่เขาโดนฤทธิ์ยากูลโฟซิเนตแบบเต็มๆเนี่ยนะครับผมเขาก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นี่นะครับผมผมเขาก็จะมีอาการแบบว่า หงิกหงิกงองอ แล้วก็เนี่ยลักษณะมันก็จะเป็น เหมือนใบใบมันก็จะเป็นใบเหมือนแฉกๆเล็กๆเนี่ยครับผมมันคือมันไม่สมบูรณ์นะครับผมเนี่ยยอดเยอะแต่มันไม่สมบูรณ์หมดเลยนะครับผม แต่ว่ามันก็จะเป็นแค่กิ่งเดียวนะครับผมเนี่ยกิ่งกิ่งเดียวที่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 โดนนะครับผมส่วนส่วนกิ่งอื่นที่มันแข็งแรงเนี่ยเขาก็ไม่เป็นไรนะครับผมเนี่ยอื่นก็ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นบ้างนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูช่วงนี้บ้างนะครับผมแต่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โตจะพามาดูต้นนี้ก่อนนะครับผม ต้นนี้เขาก็เหมือนกันนะครับผมเนี่ยต้นนี้เขาก็เหมือนกันก็คือว่า นี่นะครับผมต้นไหนที่เขาโดนฤทธิ์ยา ฤทธิ์ยาแบบจังๆเต็มๆนะครับผมเขาก็เหี่ยวแห้งแล้วก็ตายไปนะครับผมเนี่ยบางบางยอดที่มันโดนเยอะๆเนี่ยมันก็จะเหี่ยวแห้งแล้วก็ตายไปแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูช่วงนู้นกันบ้างนะครับผมนี่ช่วงข้างในเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันบ้างนะครับผมเนี่ยตรงนี้ต้นนี้ต้นนี้จะมีอาการเห็นค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับผมนี่ครับผมทุกคนเห็นยอดทุกคนเห็นยอดที่มันแตกออกมาสามกิ่งแบบนี้ไหมครับผมเนี่ยแยกยอดที่มัน ยอดที่มันแตกออกมาสามกิ่งแบบนี้นะครับผมอันเนี้ยเมื่อเมื่อเมื่อครั้งก่อนนะครับผมเราฉีดแล้วจนยอดมันเสียไปเลยนี่นะครับผมนี่คือบริเวณส่วนยอดนะครับผมส่วนยอดที่เราฉีดไปแล้วแล้วยอดมันเหี่ยวมันเหี่ยวกุ้นหายไปเลยนะครับผมแล้วพอเขาฟื้นตัวครับผมเขาก็จะแตกยอดออกมาใหม่อีกสามช่อนะครับผมนี่สามยอดแบบนี้นี่นะครับผมก็คือยอดมันเสียไปแต่เขาก็ไม่ตายนะครับผมเขาก็แตกยอดใหม่กิ่งนู้นก็เหมือนกันนะครับผมกิ่งนี้ก็เหมือนกันนี่เขาก็ ตอนที่เราฉีดยอดมันเสียไปนี่นะครับผม นี่ นี่นะครับผมตอนที่เราฉีดยอดมันเสียไปเขาก็แตกใหม่ แตกใหม่ออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมแต่ยอดมันก็ไม่ได้สมบูรณ์มากนะครับผมมันก็มีร่องรอยของฤทธิ์ยากูโฟซิเนตให้เราเห็นนะครับผมนี่ครับผม นี่นี่ครับผมยอดยอดมันเสียไปพอยอดมันเสียใหม่พอยอดมันเสียไปเขาก็ เขาก็แตกยอดใหม่ออกมาแบบนี้นะครับผม อ่าอันนี้ อันนี้คือรอยไหม้ รอยไหม้ที่มันยังยังหลงเหลือให้เราเห็นอยู่นะครับผมแต่ก็มีส่วนน้อยมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นบ้างดีกว่านะครับผม ต้นนี้ต้นนี้เขาก็เป็นเหมือนกันนะครับผมตอนที่เราฉีดราดไปยอดมันหายไปยอดมันเหมือนยอดมันกุ้นไปนะครับผมเขาก็แตกยอดใหม่ออกมาเป็น สองสามกิ่งแบบนี้นะครับผมนี่ต้นนี้ก็เป็น นี่ต้นนี้ก็ใช่นะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะให้ดูพอดีใบมันมันบังอยู่นะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะแหวกใบมันให้ดูนี่นะครับผมนี่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้พอพอยอดเขากุ้นหายไปเขาก็จะแตกแตกยอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับผม อ่า นี่นะครับผม ฝั่งนี้เขาก็เป็น นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นเยอะเลยนี่นะครับผมทุกคนจะสังเกตดูนะครับผมเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย คืออันไหนที่ที่ยอดมันเสียไปเนี่ยเขาก็จะจะแตกกิ่งแตกยอดออกมาใหม่นะครับผม พี่โตขอสรุปท้ายคลิปให้ทุกคนฟังเลยแล้วกันนะครับผมว่ายาฆ่าหญ้ากูโฟซิเนตที่เราฉีดโดนมันเล็กนะครับผมยาเนี่ยมันไม่ถึงกับทำให้มันสำปะหลังเนี่ยถึงกับตายนะครับผมแต่ว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็มีบ้างนะครับผมถ้าโดนยาเยอะๆเนี่ย เขาก็จะมีอาการยอดเสียนะครับผม ถึงเขาจะไม่ตายก็จริงแต่ว่ายอดเขาจะเสียนะครับผมก็คือว่าถ้าเราจะฉีดยาฆ่าหญ้าด้วยกูโฟซิเนตในมันเล็กเนี่ยเราสามารถฉีดได้นะครับผมแต่ก็ควรฉีดแบบระมัดระวังนะครับผมถึงแม้ว่าฤทธิ์ของเขาเนี่ยจะไม่ได้ร้ายแรงเท่ากับยาพาราควอตแต่เราก็ควรฉีดแบบระมัดระวังนะครับผมเพราะว่า มันก็มีผลเสีย ผลเสียอย่างที่เราเห็นนะครับผมก็คือยอดเนี่ยยอดเนี่ยมันจะกุ้นหายไปนะครับผมแล้วเขาก็ต้องแล้วพอที่ยอดมันแตกขึ้นมาใหม่เนี่ยพี่โตลองสังเกตดูแล้วนะครับผมว่ายอดที่แตกขึ้นมาใหม่เนี่ยมันไม่สมบูรณ์เท่ากับยอดเก่าที่เคยมีนะครับผมยอดเก่าที่ไม่โดนยานะครับผมเขาจะมีลักษณะทรงพุ่มที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นี่นะครับผมสมบูรณ์แบบนี้ นี่นะครับผมเนี่ย เนี่ยอันนี้คือลักษณะของของต้นมันที่ไม่โดนยานะครับผมเขาจะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับผมแต่ถ้า ถ้าเป็นต้นมันที่โดนยานะครับผมยอดเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะแตกขึ้นมาใหม่เนี่ยเขาก็จะเล็กๆนะครับผมแล้วก็จะดูเล็กๆเรียวๆเหมือนไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับผมเพราะฉะนั้นการฉีดยาฆ่าหญ้ากูโฟซิเนตนะครับผมพี่โตก็ยังอยากให้ทุกคนฉีดแบบระมัดระวังอยู่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ